สวัสดีครับ Switzerland ดินแดนที่สวยงามเป็นประเทศที่ฉีกกฎธรรมชาตินะครับไม่มีทางออกสู่ทะเลแต่ว่าสามารถพัฒนาประเทศให้เจริญได้นอกจากไม่มีทางออกสู่ทะเลแล้วนะครับยังอยู่บนภูเขาอีกอันนี้น่าศึกษาว่าเขาพัฒนาประเทศอย่างไรนะครับมีปัจจัยอะไรที่ทำให้สวิตนี่เจริญขึ้นมาได้ด้วยความที่เป็นประเทศเล็กอยู่ท่ามกลางมหาอำนาจน้อยใหญ่การจะไปสู้รบปรบมือกับใครก็ลำบากในสมัยก่อนมีความตึงเครียดนะครับระหว่างโซเวียตกับนาโต้สวิตเลยวางตัวเป็นกลางจริงๆแล้วเนี่ยสวิตเป็นกลางมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแม้ว่าจะเกิดสงครามอะไรจะไม่มีใครมาโจมตีสวิต Switzerland เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะครับเมื่อเป็นประเทศเป็นกลางเนี่ยไม่มีศัตรูถามว่า Switzerland เนี่ยมีกองทัพไหมเพราะว่าไม่จำเป็นต้องมีนะครับมีครับ Switzerland ก็มีกองทัพเพราะว่าต่อให้เป็นกลางก็ไม่รับรองความปลอดภัยการมีเขี้ยวเล็บจึงจำเป็นนะครับแน่นอนว่ากองทัพสวิตไม่ธรรมดาด้วยความที่ภูมิประเทศส่วนมากนี้เป็นภูเขากองทัพอากาศจึงถูกให้ความสำคัญนี้มากๆนะครับและก็มีความเฉพาะเจาะจงด้วยเครื่องบินที่สวิตใช้มันต้องเข้ากับลักษณะภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขา เอฟ ห้า Tiger ทู เล็กคล่องถูกเลือกต่อมาก็เป็น เอฟ เอส แปด Hornet ก็เป็นเครื่องบินขนาดเล็กเหมือนกันนั่นแหละครับโดยงบประมาณของสวิตจะซื้อ เอฟ สิบห้า Eagle ก็ได้ Eurofighter Typhoon ก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่เหมาะกับสวิตด้วยความที่สวิตใช้ เอฟ เอส แปด Hornet นี่จำนวนมากนะครับสหรัฐอเมริกาจึงให้สิทธิสวิตในการผลิตเครื่องยนต์ในประเทศและเครื่องยนต์ของ เอฟ เอส แปด Hornet นี่แหละครับก็ถูกนำไปใช้กับยาสามสิบเก้าแน่นอนว่าสวิตเป็นคนผลิตเครื่องยนต์ให้กับยาสามสิบเก้าของสวีเดนนะครับและเมื่อ เอฟ เอส แปด Hornet ของสวิตนี่ถึงเวลาต้องปลดประจำการนะครับต้องหาเครื่องบินใหม่ยาสามสิบเก้ากิพเพนก็มาเสนอตัวเพราะว่าสวิตนี่ผลิตเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับจะได้เปรียบเรื่องต้นทุนด้วยความที่สวิตเป็นคนผลิตเครื่องยนต์นะครับก็ต้องรู้ความสามารถของเครื่องดีแม้ยาสามสิบเก้ากับ เอฟ เอส แปด Hornet เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์เดียวกันแต่ว่า เอฟ เอส แปด Hornet นี่มีสองเครื่องยนต์นะครับกิพเพนนี่มีเครื่องยนต์เดียวแม้ตอนแรกสวิตเนี่ยจะสนใจกิพเพนแต่เมื่อพิจารณาแล้วนะครับจากใช้สองเครื่องยนต์เนี่ยจะกลับไปใช้เครื่องยนต์เดียวประสิทธิภาพนี่มันไม่ได้นะครับสวิตจึงยกเลิกกิพเพนไปและต้องหาเครื่องบินใหม่ในระหว่างนั้นก็มีการเปิดโหวตให้ประชาชนนี่เลือกว่าอยากได้เครื่องบินอะไรรุ่นไหนนะครับประชาชนนี่จิ้มไปที่ เอฟ สามสิบห้า ด้วยความที่เป็นเครื่องบิน stealth และถึงแม้ว่าราคาจะแพงแต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับ Switzerland นะครับหลายฝ่ายนี่คาดว่า เอฟ สามสิบห้า มาแน่นอน งบประมาณในการจัดซื้อเครื่องบินใหม่อยู่ที่ หกพัน ล้านฟรังก์สวิสนะครับหรือว่าประมาณ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา เป็นเงินไทยก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท อันนี้แอดมินพยายามแปลงค่าเงินเป็นเงินไทยนะครับเพื่อให้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพ ซึ่งก็ใช้พลังงานในการแปลงค่าเงินเยอะมากนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการแปลงค่าเงิน และก็เพื่อความเข้าใจต่อไปนะครับถ้าเห็นงบประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทของสวิสแล้วนะครับบางคนอยากทราบว่างบขนาดนี้เนี่ยสวิสจะได้เครื่องบินกี่ลำ สวิสตั้งเป้าไว้ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ลำนะครับหมายความว่าราคาต่อลำเนี่ยวางไว้ที่ระหว่าง ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท จนถึง เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสาม ล้านบาทต่อลำนะครับก็แสดงว่าสวิสเนี่ยจะเล่นตัวท็อปเท่านั้นไม่มาสนใจเครื่องบินอัปเกรด ด้วยงบขนาดนี้นะครับมีคนเสนอตัวให้พิจารณานี้เพียบมาคนแรกก็คือกิฟเพนและแน่นอนครับกลับไปคนแรกที่เหลือก็คือ เอฟ สามสิบห้า เครื่องบินในฝันของคนสวิสสองคู่หูอย่าง Dassault Rafale กับ Eurofighter Typhoon ก็มานะครับอีกลำก็คือ เอฟ เอส แปด Super Hornet การที่ Super Hornet มาเพราะว่าสวิสเนี่ยใช้ Hornet มาก่อนนะครับอาจจะสนใจเพราะว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนักงานนี้เต็งจ่ายอย่าง เอฟ สามสิบห้า ของ Lockheed Martin ยิ้มรอรับเงินฟรังก์สวิสแล้วละครับแต่ว่าข่าวล่าสุดเนี่ยแนวโน้มของสวิสหันไปหา Dassault Rafale ของฝรั่งเศสมันเกิดอะไรขึ้นเลยครับข้อแรกนะครับการเมืองนักการเมืองสวิสนี่ต่อต้านการซื้อเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกานะครับมาตั้งแต่ เอฟ เอส แปด Hornet แล้วแหละครับเพราะมองว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งราคาแพงเกินไปเข็ดกับราคานั่นเองนะครับและแน่นอนว่า เอฟ สามสิบห้า เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะตั้งราคาโหดเหมือนเดิมเลยนะครับข้อที่สองนะครับความล่าช้าแน่นอนว่าถ้า Switzerland นี่ซื้อ เอฟ สามสิบห้า นะครับต้องรอนานแน่ๆนอกจากปัญหาของ เอฟ สามสิบห้า ที่ต้องแก้ไขแล้วก็กำลังการผลิตของ เอฟ สามสิบห้า ไม่มากนักนะครับนั่นคือความกังวลของ Switzerland ข้อที่สามนะครับ Switzerland เนี่ยเพิ่งซื้อระบบป้องกันทางอากาศจากฝรั่งเศสก็คือ Skyview จากบริษัท Thales แม้ว่าจะไม่มีข้อผูกพันอะไรนะครับแต่ว่าการได้เครื่องบินจากฝรั่งเศสมาเนี่ยจะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานนี้มากขึ้นซึ่ง Switzerland อาจนำมาตัดสินใจนะครับหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการทำตลาดมานานนะครับ Dassault Rafale เนี่ยเริ่มกลับมาได้แบบมีนัยสำคัญนอกจากกรีซซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยลดแลกแจกแถม Rafale ให้แล้วนะครับโครเอเชียก็หันมาหา Rafale อียิปต์ก็สั่ง Rafale เพิ่มอีกสามสิบลำเรื่องนี้ไม่ธรรมดานะครับซึ่งราคาของ Rafale เนี่ยก็ไม่ได้ถูกมากนะครับใกล้เคียงกับ เอฟ สามสิบห้า เครื่องบิน stealth การซื้ออาวุธนี่มีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอนะครับไม่ได้ตัดสินใจจากประสิทธิภาพเสมอไป เรื่องนี้ส่วนตัวแอดมินคิดว่าด้วยความที่ Switzerland เนี่ยอิงยุทโธปกรณ์จากเยอรมันอยู่แล้วนะครับและเยอรมันเนี่ยร่วมมือกับฝรั่งเศสในการสร้างเครื่องบินยุคที่หกรวมถึงระบบป้องกันประเทศในอนาคตด้วยนะครับถ้า Switzerland เนี่ยเลือก Rafale โอกาสเข้าถึงระบบใหม่ก็มีมากกว่าซื้อเพื่ออนาคตนั่นคือเหตุผลหลักนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Switzerland จากที่ เอฟ สามสิบห้า มาแน่ๆตอนนี้ไม่แน่ซะแล้วนะครับอาจพ่ายแพ้กับ Dassault Rafale เครื่องบินหนวดงามก็เป็นไปได้นะครับ